จะเป็นคนแรกๆนะที่ที่ที่ทำให้ผม ได้ไปหาหมอ <laughs> แล้วก็ไปด้วยนะครับป้าแต่นี่นี่ก็ดื้อก็จะไปเราก็ดื้อด้วย ก็ก็เออไปด้วยกันก็น่ารักดีนะครับ
ชาลีเปิดใจกามินเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผมยอมทำสิ่งนี้ พลังรักล้นใจอะไรก็ตามไม่อยู่แล้วค่ะสำหรับคู่รักติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่มาแรงแฟนๆเนี่ยต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ตั้งแต่ชาลีนะคะประกาศเดินหน้าจีบกามิน แล้วก็อยู่ระหว่างการพัฒนาความสัมพันธ์ ก็มักจะมีโมเมนต์หวานน่ารักมุ้งมิ้งผ่านโซเชียลออกมาให้ด้อมแพนด้าเนี่ยได้ฟินแบบไม่ต้องพักกันนะคะกับความน่ารักมุ้งมิ้งของพวกเขา แถมแต่ละช็อตที่ปล่อยออกมาเรียกคุณแฟนเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ และล่าสุดนะคะ หากใครเนี่ยติดตามชาลีนะคะ ก็จะรู้ว่าช่วงนี้ชาลีเนี่ยไม่สบายมีอาการแพ้ผื่นขึ้นตามตัว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทั้งคู่เนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์โดยในคลิปนะคะ ชาลีเนี่ยใช้มือเปิดคอเสื้อแล้วพูดขึ้นว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปหาหมอ เพราะว่าอาการผื่นลามไปตามตัวแล้ว ด้านกามินนะคะ เมื่อเห็นอาการแพ้ตามตัวชาลีถึงกับตกใจ ชาลีพูดต่อว่าไม่ต้องตกใจ ผมว่าตอนนี้ร่างกายมันกำลังปะทุ และช่วงวันหยุดนี้เนี่ยเป็นช่วงได้พักผ่อนพอดี ผมก็เลยว่าจะไปหาหมอ ด้านกามินนะคะก็พูดขึ้นว่าชาลีดื้อๆมากๆค่ะทุกคน ชาลีนะคะก็พูดขึ้นว่าไม่ได้ดื้อแค่ยังไม่มีเวลา ด้านกามินนะคะด้วยความเป็นห่วงชาลีก็ถึงขั้นต้องขอร้องกันเลยทีเดียวว่าให้ไปหาหมอ please please please
พรุ่งนี้ผมอาจต้องแบบ hey to tomorrow morning I go hospital you okay
จริงๆ please you you know you know.
อ่า คิวบุใช่ใช่เพราะว่าเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยเออไม่ไม่ต้องแบบอยากให้เห็นกันอยู่แล้วคือคือด้วยแบบว่าผมผมว่าตอนนี้มันมันแพ้หนักมากบางทีผมรู้สึกว่าร่างกายมันกำลังปะทุ
Why, Charlie, please?
นั่นนั่นนั่นอย่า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 
I can.
แน่แน่ can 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 ก็ผมว่าจะแบบมันเป็นวันได้พักพอดีก็อาจจะไปหาหาหมอแล้วก็ต้องต้องดูแลเรื่องนี้เพราะว่า
어
no no สบายสบาย
Charlie, what's up?
สบายสบาย
Why stop, Charlie? 드, 드, 드.
นะไม่ใช่ดื้อก็มันไม่มีวันว่างอ่ะ
아, ทุกคน จริงๆ Charlie ดื้อ
เออ
จริงๆ please. Charlie
เหมือนมันมันเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอก็ไอก็ได้แล้วเนี่ยอืม
จริงๆ you.
<laughs> ก็คือจะบอกว่า
I'm จริงๆ said I worry you.
อย่าอย่า
I worry you.
อย่าอย่า
Why?
shake hand
Why don't hospital, please?
อืมนี่ไง tomorrow ไงเอออดเที่ยวไปหาหมอก่อนเพราะ
และล่าสุดนะคะวันนี้กามินเนี่ยก็พาแน็กชาลีนะคะไปหาหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกจริงๆนะคะว่าแน็กชาลีเนี่ยไม่มีใครเอาอยู่จริงๆค่ะนอกจากกามินและก่อนหน้านี้นะคะ ผู้จัดการชาลีอย่างพี่ปูนะคะก็เคยออกมาพูดหน้าไลฟ์ว่าต้องเป็นกามินเท่านั้นพี่แน็กเนี่ยถึงจะเชื่อ เมื่อกามินร้องขอว่าพี่แน็กเนี่ยต้องไปหาหมอพี่แน็กก็ยอมค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากามินเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทำให้ชาลีดื้อไปหาหมอได้ แสดงว่ากามินเนี่ยมีความเป็นแฟนสูงค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ด้อมเนี่ยหัวใจฟู นายหญิงนี่แหละที่ทำให้ท่านแม่ทัพยอมได้ค่ะ โดยแน็กชาลีนะคะก็ได้มาเปิดใจผ่านไลฟ์ว่ากามินเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกๆที่ยอมทำให้ผมไปหาหมอได้ โดยชาลีนะคะเผยว่าปกติเนี่ยจะไม่ยอมให้ใครพาไปโรงพยาบาล เพราะว่ามันต้องมีการรอ เพราะไม่อยากให้ใครเนี่ยจะต้องมารออะไรที่นานๆ ผมเนี่ยจะเป็นคนที่แสดงออกว่าแข็งแรง ถึงแม้เหงาก็จะอยู่คนเดียว เพราะว่าเกรงใจคนที่จะต้องไปเฝ้าเราอะไรแบบนี้ครับ แต่นี่กามินเขาก็ดื้อและเราเนี่ยก็ดื้อด้วย เขาเนี่ยก็จะพาไปหาหมอให้ได้ ก็สรุปไปด้วยกัน ก็เป็นอะไรที่น่ารักดีครับ
ก็ เป็นเรียกว่าแทบจะเป็นคน แรกๆนะที่ที่ที่ทำให้ผม ได้ไปหาหมอ <laughs> แล้วก็ไปด้วยนะครับปกติผมเป็นผู้ชายที่ที่ไม่ให้ใครไม่ให้ใครไปโรงพยาบาลด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องมีการรอต้องอะไร ไม่ไม่ชอบชอบแข็งแรงชอบชอบชอบคนเดียวนั่นแหละคือจะนอนโรงพยาบาลเหนื่อยเหงาแค่ไหนก็จะชอบชอบอยู่คนเดียวนะครับจะแบบไม่เกรงใจคนที่ต้องไปเฝ้าไปอะไรเงี้ยครับแต่นี่นี่ก็ดื้อก็จะไปเราก็ดื้อด้วยก็ก็เออไปด้วยกันก็น่ารักดีนะครับ น่ารักดี
เห็นแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ชาวด้อมเนี่ยหัวใจฟูค่ะ สุดท้ายคนดื้ออย่างท่านแม่ทัพต้องมีคนดื้อกว่าอย่างนายหญิงมาดูแล เรียกว่าเป็นความเหมือนที่ลงตัวค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ